<laughs> ทำอะไร Can't do that. ตอนนี้ก็เริ่ม smell nice. โอ้ แกงสับปะรดอนุบาล ส่ำนี้เพิ่นก็แซ่บแซ่บแล้วล่ะ สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ วันนี้น้ำจะทำแกงสับปะรดเนาะจ้ะ ให้อันแฟนน้ำกินเนาะ ให้ฝรั่งกิน แกงสับปะรดหมูเด้อจ้ะ วันนี้ใช้หมูเนาะ หมูน้ำก็ไปซื้อแบบที่เป็นแบบบ่มีไขมันน่ะนะมาสองชิ้นเนาะ แล้วก็มีสับปะรด แกงสับปะรดก็ต้องมีสับปะรด แล้วก็มีอันพริกหวานนะจ๊ะ พริกหวานอันนี้ก็เป็นพริกใหญ่ๆ ยาวๆ ที่น้ำเคยซื้อมากินเนาะ มีใบโหระพาด้วยจ้ะ แต่เป็นใบโหระพาของฝรั่ง แล้วก็ใบมะกรูดนิดหน่อย มีอันกะทิ แล้วก็มีเครื่องแกงด้วยจ้ะ ก็สิเป็นแกงแบบอนุบาล อนุบาลนะจ๊ะ เพราะว่าแฟนน้ำกินเผ็ดบ่ได้เนาะ ขี้คร้านเฮ็ดหลายเทื่อนะ ขี้คร้านตักออกแล้วเอาพริกแกงใส่ น้ำก็กินแบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบ แซ่บแบบอนุบาล อนุบาลนะจ๊ะ โอเค เฮาก็มาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะ เป็นเมนูที่ง่ายมากๆ เลยนะจ๊ะ น้ำหุงข้าวไว้ละ ร้อนๆ โอเค มาลงมือทำกันเลยจ้า ทำเมนูง่ายๆ วันนี้ น้ำก็จะใส่กะทิลงไปผัดเครื่องแกงก่อนเนาะ ผัดในกระทะนี่แหละ ง่ายดี ใส่ลงไปเลย ผัดไปเรื่อยๆ ให้แตกมันนะจ๊ะ เราค่อยเอาพริกแกงใส่เนาะ ตอนนี้ก็เริ่ม <laughs> ทำอะไร <laughs> Can't do that. ตอนนี้ก็เริ่ม smell nice. โอ้ <laughs> ถามว่าแกงหอมบ่ ยังมาหอมคนได้ยังไง โอเค next curry. Yeah. ชื่อหยังดอก มือสั่น ใส่พริกแกงนิดหน่อย แกงอัน ใส่หน่อยเดียวพอละ มันสิเผ็ด แฟนน้ำลาวกินเผ็ดบ่ได้ ลาวเจ็บท้อง ใส่พอให้มีกลิ่นซื่อๆ ก็สิเป็นแกงกะทิล่ะ สำหรับน้ำอะนะ ผัดให้หอมนิดนึง มื้อนี้ฮ้อนฮ้อนนะจ๊ะ อากาศประมาณ 30 องศาอังกฤษ ฮ้อนมาก น้ำออกไปข้างนอก โอ้ อย่างฮ้อน หมาอยู่บ่ได้ ไทสันกับแลมโบ เซางาบๆ ต้องอยู่ในห้องบ้าน โอเค เริ่มหอมแล้ว เราก็เอาหมูใส่ลงไปเลยเนาะ หมูที่น้ำหั่นไว้เด้อจ้ะ สิใส่ลงไปเลย น้ำว่าพริกแกง โอ้ เป็นแกงกะทิล่ะ เบิ่งทรงแล้วนี่ แต่ว่าฝรั่งมักกินแกงที่มีน้ำแบบข้นๆ นะจ๊ะ เขาบ่มักเป็นน้ำ เป็นน้ำๆ คือบ้านเฮาเด้ เวลาเฮ็ดแกงนะ น้ำมีใบบักกูด ใส่ลงไป แม่นบ่ ทำอะไร หอมบ่ หอมบ่ ฟังลาวฮู้เรื่องบ่ เว้ย ยัก ปากยังยักเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ Say สวัสดีครับ No ฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้หมูเราก็เริ่มจะสุกแล้วเนาะ เริ่มสิสุกแล้ว ก็สิเอากะทิใส่อีก ใส่ลงไปเลย กะทิของเรา น้ำหลายอยู่ เช็ดตานำ His eye. วุ่นวายสายทะเล แลมโบบ่มักเช็ดปาก มื้อใดดอกสิหัวขว่ำล้มใส่หมา ข้ามไปข้ามมา เราก็ใส่อัน เปลี่ยนกันแล้วบัดนี้ พ่อเพิ่นเอิ้น แล้วก็ใส่กัน หยังก็ บักนัด สับปะรด ใส่สับปะรดลงไปเลย บักนัด บักนัด บ้านน้ำมีหมาเด้อจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละ หาอหย่างดูนี่ What you looking for? แล้วก็พริกแดงบ่แม่นพริกแดงพริกหวาน พริกหยวกนั่นล่ะ ใส่ลงไป แกงสับปะรดอนุบาล <laughs> ส่ำนี้เพิ่นก็แซ่บแซ่บแล้วล่ะ เฮ็ดหยังให้กินก็แซ่บ ใส่น้ำตาล นิดหน่อย ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อย เอายังบ่เปิด <laughs> นิดหน่อย หอมอยู่เด้อล่ะ Smell good. ลูกชายน้ำอยู่เทิงบ้านเฮ็ดอีหยังบุ โอเค ขั้นตอนสุดท้ายใส่ใบผักลงไปเลยจ้า ใบผักก็เป็นใบผักอันของฝรั่งนั่นแหละจ้ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็กินได้เลย แกงสับปะรดอนุบาล <laughs> Nursery curry, nursery curry.
What's that, mild?
Yeah. Yeah.
Mild curry.
Mild curry. น่ากินไหมจ๊ะท่านผู้ชมมากินข้าวนำกันเด้อจ้า สุกแล้วล่ะ แฟนน้ำหิวข้าวว่าซั่นวะแกงสับปะรด <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันนะจ๊ะ Try it. It's up to you. Put bit or with your rice. มากินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้องแซ่บๆฮ้อนๆเลย แกงก็ร้อนข้าวก็ร้อน Hot. Good.
Yeah.
Tasty.
Tasty.
Not too spicy.
I got in some <coughs> excuse me, curry powder then.
The paste.
Good.
Yeah. Tasty.
Tasty. Tracy.
Hey.
Tracy.
Tasty, tasty.
Very good. ไม่ได้ถอดผ้ากันเปื้อนวะ น้ำกินอีหยังบ่แซ่บ กินแต่ซุป มีมื้อนี้ล่ะกินข้าว กินซุปแล้วมันแบบว่า มันรู้สึกสำบายคอแหม มื้อนี้พี่วินหยุด Your day off today. Very busy.
Too hot to work.
ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ So good.
Good.
How you say so good in Thai? Good. อ่ะ
Ah.
อร่อย
อร่อยไหม
<laughs> ไม่ใช่อร่อยไหม อร่อยครับ
อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยไหม
ลูกชายน้ำบ่ลงมากินเลยจ้ะ เฮ็ดอิหยังบุ เล่นเกมบ่เฮ็ดอิหยังบุ
I need some more rice.
Sorry?
I need some more rice.
<laughs> Not even half yet. เดี๋ยวต้องเอาเข่าอีกว่าสันว่า จับอยู่ มาเด้อ อร่อยมาก แฟนน้ำกินง่ายเลยจ้ะ เรากินง่ายอยู่ คันถ้าบ่เผ็ดเรากิน แล้วก็บ่กระเทียม <coughs> ถ้ากระเทียมหลายๆอันเราบ่กินเลย เผ็ด แต่ว่าเป็นคนที่ง่ายกินง่าย I should say you're not very fussy about food. Not spicy and not garlic. Should be alright.
That's about all. Well,
Need a drink. Tyson, wake up. กินอิ่มๆไหม I think I'm full already. You want to do yourself or?
I can think.
Yeah. โอ้อิ่มมาก
What?
Full. แซ่บอยู่แซ่บแบบบ่เผ็ด
Very good. Thank you.
Very good. <laughs> โอเคพี่น้องจ๋ามื้อนี้น้ำก็มาเฮ็ดกับข้าวให้ฝรั่งเนาะ เบิ้ล 2 จานเลยทีเดียว นั่นล่ะก็มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าก็เป็นคลิปที่เฮ็ดกับข้าวให้แฟนน้ำกินเนาะ อันน้ำบ่สำบายก็มอๆแมะๆอยู่นำหมู่นี้ล่ะจ้ะ บ่ได้ไปทางใดดอก เพราะว่าอัน ร่างกายเราบ่สบายแบบนี้ถ้าออกไปเจอเชื้อโรคข้างนอกน้ำค่อนข้างสิย้านนะ นั่นล่ะจ้ะพี่น้องถ้าชอบคลิปน้ำก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้ำนำแน่เด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าโชคดีสุผู้สุคนพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Bye. Bye.